นายอานนท์ศักดิ์บุรณเพชรนะคะซึ่งเป็นที่ปรึกษากรมทางหลวงชนบทแถลงเกี่ยวกับโครงการสำรวจออกแบบและก่อสร้างถนนนะคะที่สายแยกทางหลวง 315 เชื่อมต่อถนนผังเมืองนะคะของสายชาวเชอ8แล้วก็ถนนผังเมืองสายเฉาฉิง 50 อำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีระยะทางก็ประมาณ 18 กิโลเมตรค่ะ ตามผังระบบคมนาคมขนส่งของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะคะเพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งรองรับการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเพื่อดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้นะคะแล้วก็การดำเนินโครงการก่อสร้างการประเมินผลการสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็การประชาสัมพันธ์ในโครงการเพื่อสร้างการรับรู้แล้วก็ชี้แจงประชาชนในพื้นที่ให้ได้ทราบข้อมูลข้อเท็จจริงที่ถูกต้องรวมทั้งการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในโครงการเพื่อรับฟังแล้วก็รวบรวมประเด็นปัญหาหรือผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ แล้วก็ร่วมกันหาแนวทางการจัดการปัญหาหรือว่าผลกระทบเหล่านั้นนะคะก่อนที่จะดำเนินโครงการสำรวจออกแบบรายละเอียดแล้วก็งานก่อสร้างกันต่อไปค่ะ